สวัสดีค่ะเด็กๆ ได้เวลาเรียนวิชาคณิตศาสตร์แล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนในเรื่องของการเขียนจำนวนคละให้อยู่ในรูปเศษเกินนะคะ เด็กๆพร้อมยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันได้เลยค่ะ เด็กๆดูข้อ 3 นะคะ ข้อ 3 ก็ให้เขียนจำนวนคละที่กำหนดให้นะคะ ให้อยู่ในรูปของเศษเกินพร้อมทั้งแสดงวิธีทำนะคะ จากชั่วโมงที่แล้วเด็กๆทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคละใช่ไหมคะ วันนี้จะทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน เด็กๆก็ดูนะคะ ในการแสดงวิธีทำคุณครูให้เด็กๆเอา ส่วนไปคูณกับจำนวนเต็มและบวกด้วยเศษนะคะ ก็คือเอา 7 ไปคูณ 1 บวกด้วย 2 นะคะ 1 เศษ 2 ส่วน 7 เราก็จะได้เป็นอะไรคะ เห็นไหมคะ 7 ไปคูณ 1 แล้วใส่วงเล็บบวกด้วย 2 ส่วนยังคงเดิม เห็นไหมคะ ส่วนจะไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ เอา 7 ไปคูณ 1 ใส่วงเล็บแล้วบวกด้วย 2 ส่วนเป็น 7 เห็นไหมคะเนี่ยส่วนเป็น 7 ก็ต้องเป็น 7 7 ไปคูณ 1 ได้อะไรคะ เด็กๆ 7 คูณ 1 ได้ 7 ใช่ไหมคะ บวกด้วย 2 ส่วนก็ยังต้องคงเดิม คือส่วนเป็น 7 ใช่ไหมคะ 7 บวกกับ 2 ได้ 9 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะเป็นอะไรคะ เศษ 9 ส่วน 7 ใช่ไหมคะ ดังนั้นจำนวน 1 หรือ 1 เศษ 2 ส่วน 7 ทำให้อยู่ในรูปของเศษเกินได้ว่าเศษ 9 ส่วน 7 ตอบเศษ 9 ส่วน 7 ค่ะ ไปดูข้อที่ 2 นะคะ เด็กๆต้องนำอะไรคะ เขาให้มาว่า 2 เศษ 7 ส่วน 11 เด็กๆต้องนำ 11 ไปคูณกับ 2 แล้วบวกด้วย 7 ใช่ไหมคะ ข้อนี้ก็จะได้เป็น 2 เศษ 7 ส่วน 11 เท่ากับนะคะ 11 คูณ 2 ใส่วงเล็บแล้วบวกด้วย 7 ส่วนจะเป็น 11 เหมือนเดิมนะคะ 11 คูณ 2 ได้อะไรคะ 22 นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเท่ากับ 22 บวก 7 ส่วนก็จะเป็น 11 เหมือนเดิมนะคะ 22 บวก 7 เป็นเท่าไหร่คะเด็กๆ 22 บวก 7 จะเป็นอะไรคะ 29 เพราะฉะนั้นข้อนี้จะได้เป็น 29 ใช่ไหมคะ เป็นเศษ 29 ส่วน 11 ดังนั้นทำไมคะ2เศษ7ส่วน11ทำให้เป็นเศษเกินหรือทำให้เขียนอยู่ในรูปของเศษเกินจะได้เป็นอะไรคะ เศษ29ส่วน11ข้อนี้ตอบว่าเศษ29ส่วน11ต่อไปไปดูข้อที่3นะคะข้อที่3โจทย์เขาให้มาว่า3เศษ5ส่วน9เด็กๆต้องเอา9ไปทำอะไรกับ3คะ9ไปคูณ3แล้วบวกด้วยเศษใช่ไหมคะก็คือ9ไปคูณ3บวก5นะคะ เพราะฉะนั้น3เศษ5ส่วน9นะคะ เขียนให้อยู่ในรูปของเศษเกินจะได้เป็นอะไรคะ9คูณ3ใส่วงเล็บแล้วบวกด้วย5ส่วนจะเป็น9เหมือนเดิมนะคะ9คูณ3ได้เท่าไหร่คะ9 3เท่ากับ27นะคะบวกอีก5ส่วนก็จะเป็นเหมือนเดิมคือส่วนคือ9ใช่ไหมคะ27บวก5ได้เท่าไหร่คะเด็กๆ27บวก5จะเท่ากับ32ส่วน9ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น ข้อนี้จึงเป็นอะไรคะ ดังนั้น3เศษ5ส่วน9ทำให้อยู่ในรูปของเศษเกินจะเท่ากับเศษ32ส่วน9ข้อนี้จึงตอบว่า เศษ32ส่วน9ข้อที่4เขาให้มาว่า5เศษ1ส่วน12นะคะเด็กๆก็ต้องเอา12ไปคูณกับ5แล้วบวกด้วย1ใช่ไหมคะ ดังนั้น5เศษ1ส่วน12ทำให้เป็นเศษเกินก็จะได้เป็น12คูณ5ใช่ไหมคะบวกด้วย1ส่วน12 12คูณ5เท่ากับเท่าไหร่คะ12 5 60เพราะฉะนั้นจะเท่ากับ60บวกกับ1ส่วน12นะคะ60บวกกับ1เป็นเท่าไหร่คะ61ส่วน12ใช่ไหมคะ60บวกกับ1เป็น61แล้วก็มีส่วนเป็น12ดังนั้น5เศษ1ส่วน12ทำให้อยู่ในรูปของเศษเกินจะได้เป็นอะไรคะเศษ61ส่วน12ตอบว่าเศษ61ส่วน ข้อที่ 5 เขาให้มาว่า 6 เศษ 3 ส่วน 13 เด็กๆก็ต้องเอาอะไรคะ 13 ไปคูณกับ 6 แล้วบวกด้วย 3 ใช่ไหมคะ ดังนั้น 6 เศษ 3 ส่วน 13 ก็เท่ากับ 13 คูณ 6 บวกด้วย 3 ส่วน 13 นะคะ 13 คูณ 6 จะเท่ากับอะไรคะ 78 บวกด้วย 13 ส่วน 13 78 บวก 3 เท่ากับเท่าไหร่คะ 81 ใช่ไหมคะ ดังนั้นข้อนี้จึงเท่ากับเศษ 81 ส่วน 13 ดังนั้น 6 เศษ 3 ส่วน 13 ทำให้อยู่ในรูปของเศษเกินได้ว่าเศษ 81 ส่วน 13 ข้อนี้จึงตอบว่าเศษ 81 ส่วน 13 ข้อที่ 6 เด็กๆก็ต้องนำ 21 ไปทำอะไรกับ 9 คะ ไปคูณ เพราะนั้น 21 คูณ 9 แล้วบวกด้วย 4 ใช่ไหมคะ งั้น 9 เศษ 4 ส่วน 21 จะเท่ากับ 21 คูณ 9 บวกด้วย 4 ส่วน 21 9 คูณ 21 เท่ากับเท่าไหร่คะ 9 คูณ 21 เท่ากับ 100 อะไรคะ 89 ใช่ไหมคะ เท่ากับ 189 บวกด้วย 4 เศษส่วน เป็นเท่าไหร่คะ 21 189 บวกกับ 4 จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ 193 ส่วน 21 ใช่ไหมคะ ดังนั้น 9 เศษ 4 ส่วน 21 ทำให้เป็นเศษเกินจะได้เป็นอะไรคะ เศษ 193 ส่วน 21 ข้อนี้จึงตอบว่าเศษ 193 ส่วน 21 นะคะ ต่อไปเด็กๆมาดูข้อที่ 4 นะคะ ข้อที่ 4 เขาให้เขียนจำนวนค้าต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปของเศษเกินนะคะ ครูบอกแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆต้องใส่วงเล็บใช่ไหมคะ แล้วเอา 3 ไปคูณ 1 บวกด้วย 2 ส่วนก็คืออะไรคะ ส่วน 3 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น 3 คูณ 1 ได้ 3 ใช่ไหมคะ 3 คูณ 1 ได้ 3 บวกกับอีก 2 ส่วนก็จะเป็น 3 ใช่ไหมคะ 3 บวกกับ 2 จะได้เป็นเศษ 5 ส่วน 3 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ 1 เด็กๆจะตอบว่าอะไรคะ เศษ5ส่วน3ใช่ไหมคะ ต่อไปไปดูข้อที่4ถ้าเด็กๆไม่แสดงวิธีทำเด็กๆพอจะเข้าใจยังคะ เด็กๆเอาอะไรไปทำอะไรคะนำ8ไปคูณกับ2 8 2 16บวกอีก1ก็จะกลายเป็น เศษ17ส่วน8ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบว่าเศษ17ส่วน8เด็กๆครูจะทำแนวยาวลงมาเลยนะคะครูไม่ได้ไล่ตามข้อนะคะต่อไปไปดูข้อที่7นะคะเด็กๆไปดูข้อที่7เขาให้มาว่า1เศษ8ส่วน11เด็กๆต้องเอา11ไปทำอะไรคะไปคูณกับ1ใช่ไหมคะ11คูณ1ได้11บวกอีก8ก็จะกลายเป็นอะไรคะ10เศษอะไรคะ19ส่วน11นะคะต่อไปไปดูข้อที่10เด็กๆต้องนำอะไรคะ12ไปคูณกับ3 12 3 36แล้วบวกอีก11ก็จะเป็นอะไรคะ47ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบว่าเศษ47ส่วน12นะคะต่อไปไปดูข้อที่13นะคะข้อที่13เด็กๆต้องนำอะไรคะ13ไปทำอะไรกับ3คะ13ไปคูณกับ3นะคะ13คูณ3ได้39แล้วไปบวกกับอีก6กลายเป็นเท่าไหร่คะ45ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่าเศษ45ส่วน13ต่อไปไปดูข้อ16นำ10ไปทำอะไรกับ6คะ คูณ10คูณ6ได้60บวกกับอีก5เป็น65เพราะฉะนั้นข้อนี้จะกลายเป็นเศษ65ส่วน10ต่อไปดูข้อ19นะคะนำ13ไปคูณกับอะไรคะ9นะคะ13คูณกับ9ได้เป็น117ไปบวกกับอีก4กลายเป็น121เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงได้ว่าเศษ121ส่วน13ไปดูข้อที่22นำ20ไปคูณกับ7นะคะจะได้เป็น140ใช่ไหมคะ7คูณ0 1 7 2 14เป็น140บวกกับอีก10จะกลายเป็น150เพราะฉะนั้นข้อนี้จะได้เป็นเศษ150ส่วน20นะคะ ต่อไปเด็กๆไปดูอีกแถวหนึ่งนะคะข้อที่2เห็นไหมคะข้อที่2เด็กๆก็นั่งนำ2ไปทำอะไรกับ7คะนำ2ไปคูณกับ7 2คูณ7ได้14บวกอีก1ก็จะกลายเป็น15ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่าเศษ15ส่วน2ต่อไปไปดูข้อที่5นำ7ไปคูณกับ3 7 3 21บวกอีก3ก็เป็นเท่าไหร่คะ24ข้อนี้จึงตอบว่าเศษ24ส่วน7 ข้อที่ 8 นำ 4 ไปคูณกับ 10 10 4 40 บวกอีก 3 เป็น 43 ข้อนี้จึงตอบว่าเศษ 43 ส่วน 4 ข้อที่ 11 นำ 5 ไปคูณกับ 6 ใช่ไหมคะ 5 6 30 นะคะ บวกอีก 3 จะเป็น 33 ข้อนี้จึงตอบว่าเศษ 33 ส่วน 5 นะคะ ต่อไปข้อ 14 นำ 10 ไปคูณกับ 4 10 4 40 บวก 9 จะเป็น 49 ข้อนี้จึงได้ว่าเศษ 19 ส่วน 40 ต่อไปข้อ 17 นะคะ นำอะไรคะ 14 ไปคูณกับ 4 14 4 ได้เท่าไหร่คะ 56 บวกอีก 3 เป็น 59 ข้อนี้จึงได้ว่าเศษ 59 ส่วน 14 นะคะ ข้อที่ 20 นำ 50 ไปคูณกับ 2 50 คูณ 2 ได้ 100 ใช่ไหมคะ ไปบวกกับอีก 40 จะกลายเป็น 140 ข้อนี้จึงตอบว่าเศษ 140 ส่วน 50 ต่อไปข้อที่ 23 นำ 15 ไปคูณกับ 10 15 คูณ 10 จะได้เป็น 150 บวกอีก 2 เป็น 152 ข้อนี้จึงตอบว่าเศษ 152 ส่วน 15 ต่อไปเด็กๆมาดูแถวที่ 3 นะคะ แถวที่ 3 ก็คือข้อที่ 3 นะคะ ข้อที่ 3 เด็กๆก็นำอะไรคะ 4 ไปคูณกับอะไรคะ 4 คูณกับ 3 4 3 12 ไปบวกกับ 2 เป็น 14 ข้อนี้จึงได้เป็นเศษ 14 ส่วน 4 ต่อไปข้อที่ 6 นำ 9 ไปคูณกับ 2 9 2 เท่าไหร่คะ 18 บวก 7 เป็น 25 นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงได้เป็นเศษ 25 ส่วน 9 ข้อที่ 9 นำ 6 ไปคูณกับ 5 6 5 30 บวกอีก 1 เป็น 31 ข้อนี้จึงตอบว่าเศษ 31 ส่วน 6 ต่อไปข้อที่ 12 เด็กๆนำ 4 ไปคูณกับ 9 ใช่ไหมคะ 4 9 36 บวกอีก 1 เป็น 37 ข้อนี้จึงเป็นเศษ 37 ส่วน 4 ข้อที่ 15 นะคะ ข้อที่ 15 เด็กๆก็นำ 5 ไปคูณกับ 10 ได้เป็น 50 ไปบวกกับอีก 3 เป็น 53 ข้อนี้จึงได้ว่าเศษ 53 ส่วน 5 ต่อไปข้อที่ 18 นะคะ เด็กๆนำ 16 ไปคูณกับ 5 นะคะ 16 คูณกับ 5 ได้เท่าไหร่คะ 80 นะคะ ไปบวกกับอีก 3 เป็น 83 เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบว่าเศษ 83 ส่วน 16 ข้อที่ 21 นำ 17 ไปคูณกับ 8 ใช่ไหมคะ 17 คูณ 8 ได้เท่าไหร่คะ 136 ไปบวกกับอีก 5 เป็น 141 เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงได้ว่าเศษ 141 ส่วน 17 ต่อไปข้อที่ 24 นำ 18 ไปคูณกับ 9 18 คูณ 9 ได้ 162 ไปบวกกับอีก 7 จะเป็น 169 เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบว่าเศษ 169 ส่วน 18 พอทำได้ไหมคะเด็กๆ เด็กๆก็หัดไปทบทวนด้วยนะคะ เอาลงไปฝึกทำดูนะคะ วันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ